เคยสงสัยไหมว่าทำไมหิมะแต่ละเกล็ดถึงไม่เคยเหมือนกันเลย จริงๆ แล้วมันมีความลับซ่อนอยู่ในอากาศและอุณหภูมินี่แหละ เวลาหิมะก่อตัวเกิดจากไอน้ำในอากาศที่เย็นจัดจนกลายเป็นผลึกหกแฉก แต่กว่าจะตกลงมาถึงพื้น แต่ละเกล็ดต้องผ่านเส้นทางในบรรยากาศที่ต่างกัน ไม่ว่าจะเจออุณหภูมิสูงต่ำหรือความชื้นมากน้อยเพียงนิดเดียว ก็ทำให้รูปร่างเปลี่ยนไปแล้ว ถึงจะดูคล้ายกัน แต่ด้านในของผลึกจะมีรายละเอียดไม่ซ้ำกันเลย นักวิทยาศาสตร์ยังบอกว่า ความน่าจะเป็นที่จะเจอหิมะสองเกล็ดเหมือนกันเป๊ะๆนั้นแทบเป็นศูนย์ ซึ่งก็ทำให้หิมะเป็นหนึ่งในสิ่งที่ธรรมชาติออกแบบได้ซับซ้อนและน่าทึ่งที่สุด ลองคิดดูสิ แค่เกล็ดหิมะเล็กๆ ยังมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว แล้วมนุษย์อย่างเราล่ะ ก็ไม่ต่างกันเลยนะ แล้วคุณล่ะ เวลาเห็นหิมะตก เคยลองหยุดมองใกล้ๆ แล้วคิดว่ามันพิเศษขนาดไหนบ้างหรือเปล่า เรื่องน่ารู้มีอีกเพียบ กดติดตาม Brain Snack ไว้ดูได้เลยนะ